สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ฝากคำพูดถึงเกรท วรินทร แจ็คกี้ ชาเคอลีน ฝากคำพูดถึงเกรท วรินทร หากจะเปิดตัวคบคู่จิ้น สำหรับนักแสดงคู่จิ้นอย่างเกรท วรินทรและเก้า สุภัสราที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างหนัก หลังจากที่เพจดังได้ออกมาโพสต์ใบ้ปริศนา นางเอกที่เพิ่งเลิกกับแฟน ควงแขนพระเอกหนุ่มคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยา จนทำให้ทั้งคู่ถูกโยงว่าเป็นข่าวเม้น แถมประเด็นดังกล่าวยังถูกขยี้แรงเมื่อชาวเน็ตได้มีการขุดคลิปหนุ่มเกรทที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าสเปคสาวที่ชอบคือแบบเก้า สุภัสรา และล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 65 เกรท วรินทรได้มีการโพสต์ภาพตัวเองขณะที่กำลังทำอาหารในครัว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักก็ต้องมีคนใหม่ ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวอย่างเก้า สุภัสราก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าบอกเราหรือเปล่า งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์กันอย่างคับคั่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะลุ้นขึ้นกันหรือไม่ และทางด้านฝากฝั่งของ แม่น้องบองอย่างแจ็คกี้ ชาเคอลีน นักแสดงที่เคยเตาะหนุ่มเกรซอย่างจริงจัง ถึงขั้นเข้าทางแม่ ซึ่งฝากตัวเป็นสะใภ้ร้านทองแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าว โดยเปิดใจว่าเราก็เป็นแฟนคลับที่คอยดูอยู่ห่างๆแต่ว่าเห็นแล้วเราก็เป็นกระแส เราก็คอยดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า ก็เชียร์เพราะรู้สึกว่าเก้าน่าจะเป็นสเปคของพี่เกรทน่าจะแบบถูกทุกข้อ แต่เราก็ไม่รู้ข้างในอะสิ เราก็เชียร์แบบที่แฟนคลับเขาเชียร์กันนี่แหละ เราก็ support เพราะรู้สึกว่าคนนี้ได้ ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ